สวัสดีครับ ผม rifle ครับ ก็วันนี้ผมก็มาร้านอาหารนะ จากคลิปที่แล้วฮะ คลิปสั้นที่ผมถ่ายคลิปนั้นนะฮะ สวนมะพร้าวฮะ นี่ไง ร้านนี้เหมือนเดิม ร้านนี้เหมือนเดิม สวนมะพร้าวฮะ นี่ ทุกคนอาจจะคุ้นๆ ใช่ไหมครับ นี่ ก็วันนี้ครับ ผมก็มากับครอบครัวเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ที่ผมบอกว่าระวังตกน้ำนะ ตรงเนี้ย แต่ครู อากาศก็คือสบายดีมากเลยครับ ก็ผมให้ดูต่างๆ นะ เดี๋ยว เยี่ยมมากเลยครับ สวยดีอะ เนี่ย สวย สวย คือแบบว่าสวยมากนะ เดี๋ยวผมมีพิเศษให้ผมทุกคนมาดูนี่ครับ ครับ ตรงนี้ครับ สวยมากครับ โอเค แต่ผมวันนี้ก็มีแขกรับเชิญครับ มีแขกรับเชิญมาบอกว่าอาหารอร่อยไหม อร่อย แต่สิ่งเดียวคือกลัวโทรศัพท์ตกน้ำนี่แหละ มีครูอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูแขกรับเชิญนะ แขกรับเชิญรับโทรศัพท์อยู่ ผมให้ดูแค่นี้ก่อนนะ ผมขึ้นมาสะพานนะ คือเสียวอยู่นะ เสียวอยู่ ต้องจับโทรศัพท์ดีๆ นะ มาครับ ก็วันเกิดครับ ครับ วันเกิดครับผม โอเคครับ ก็อันนี้ EP 1 นะครับ เพราะว่าพวกเราจะเป่าเค้กวันเกิดครับ วันนี้คือวันเกิดญาติผมนะ ติดตาม EP 2 ได้เลยฮะ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายอีก <coughs> เดี๋ยวผมค่อยถ่ายอีกนะ นี่ รอเป่าเค้กก่อน